เสียงเท้าย่ำใบไม้ในดงหนาดังสวบสาบ พรานหนุ่มหน้าใหม่ เดินตามพรานผู้เฒ่าอย่างกระฉับกระเฉง วันนี้เขาดูจะตื่นเต้นเป็นพิเศษ ด้วยเหตุที่พรานเฒ่าอนุญาตให้ตามมาขึ้นห้างยิงสัตว์เป็นครั้งแรก ทั้งข้าวสาร เกลือ น้ำพริกตาแดงยัดกระบอกไม้ และลูกปืนถูกจัดเตรียมมาเต็มอัตรา หลังจากเดินมาได้หลายชั่วโมง พรานเฒ่าผู้นำหน้าก็หยุดเดิน แล้วยืนนิ่ง เหมือนพิจารณาอะไรบางอย่าง น่าแปลกที่ผู้เฒ่าหายใจทอดยาวสม่ำเสมอ มีอาการเหนื่อยเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ผิดกับเขาผู้ตามหลังที่ตอนนี้หอบจนหน้าอกยกขึ้นยกลง บนต้นนี้แหละเหมาะดี ดินโป่งมันมีอยู่ใกล้ๆนี่ พวกสัตว์ทั้งหลายคงลงมากินตอนกลางคืน เอาไปตัดไม้มาทำห้าง ชักช้าตะวันจะตกดินเสียก่อน ยังไม่ทันจะหายเหนื่อย ก็ต้องรีบไปตัดไม้เสียแล้ว ถ้าทำเสร็จ ก็คงนอนสลบไสลอยู่บนห้างด้วยความเหนื่อยอ่อน ไม่ทันจะได้ยิงสัตว์อย่างแน่นอน แต่ก่อนที่จะไปตัดไม้ พรานผู้เฒ่าก็เอาผ้าขาวมาขมวดแล้วผูกเป็นก้อนกลม แล้วโยนขึ้นโยนลง ทำอะไรนะพ่อเฒ่า เอาเอ็งนี่ไม่รู้อะไร รู้ไหมว่ากลางป่ามันอันตรายแค่ไหน ที่ข้าโยนผ้า นี่ก็เพื่อดูว่าเสือมันจะกระโดดได้สูงแค่ไหน จะได้ผูกห้างให้สูงเลยขึ้นไป ขืนสุ่มสี่สุ่มห้าทำไว้ต่ำ เดี๋ยวก็โดนมันลากลงไปกินกันพอดี ไป อย่าถามมาก ไปตัดไม้มา ไม้ไผ่และไม้เนื้อตัน ถูกตัดมากอง สองหนุ่มเฒ่าช่วยกันลำเลียงขึ้นต้นไม้ โดยผูกเชือกและดึงขึ้นไป คนหนึ่งอยู่ข้างบนทำหน้าที่ทั้งดึงและรับ ใช้เวลาอยู่พักใหญ่ๆ จึงลำเลียงไม้ขึ้นมามากพอที่จะเริ่มผูกทำห้าง พรานเฒ่าปีนตามขึ้นมาพร้อมไม้ตอกเหน็บเอว ตอกคือไม้ไผ่เส้นบาง ที่ผ่าตามยาวหลาวศอกกว่าๆ กลายเป็นเชือกสารพัดประโยชน์ ใช้มัดอะไรก็ได้ที่อยากมัด ถ้าไม่เกินเส้นตอกจะโอบถึง เมื่อพรานเฒ่าขึ้นมาถึงก็แบ่งเส้นตอกให้คนหนุ่มช่วยกันมัด สักพักใหญ่ๆ ห้างยิงสัตว์ก็เสร็จเรียบร้อย ตอนนี้รอคอยให้ถึงเวลากลางคืนเท่านั้น เดือนแจ้งแสงขาวสาดลงยอดไม้ยามค่ำคืน เป็นกิ่งเป็นง่าเป็นเงาอึมครึมคล้ายสัตว์คล้ายคนเอ็นเฟือนเลื่อนไหว ชวนจิตใจพรานใหม่ให้หวั่นไหวมิใช่น้อย พลันเสียงผู้เฒ่า ก็ทำให้เขาต้องตกใจอีกครั้ง
มันแปลกนัก ปกติเวลานี้ สัตว์ต้องลงมากินโป่งดินบ้างแล้ว ตั้งแต่ก่อนมืด จนถึงตอนนี้ ยังไม่เห็นอะไรสักตัว แม้แต่เสียงจิ้งหรีดก็ไม่ได้ยิน มันเงียบผิดปกตินะ
คนหนุ่มนั่งฟัง ไม่ขานตอบใดๆ แต่เขาเห็นอะไรบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ด้านล่าง โอ้ย โอ้ย ข้าเจ็บท้องเหลือเกิน พี่เหย ข้าเจ็บท้อง ข้าจะคลอดแล้ว ลงมาช่วยข้าที พี่เหย เสียงโหยหวน เจ็บปวด น่าสงสารดังขึ้นมา พรานหนุ่มจำได้ว่าเป็นเสียงของเมียตน นั่นเสียงเมียข้า นั่นเสียงเมียข้าพ่อเฒ่า นั่นเมียข้าตามมา มันกางร่มแดงเข้ามา มันท้องใกล้จะคลอดแล้ว พรานหนุ่มทำท่าจะไต่ไม้ลงไปตามเสียงภรรยาเดียวนั้นให้ได้
เดี๋ยว หยุดเดี๋ยวนี้ เอ็งฟังข้า นั่นไม่ใช่เมียเอ็ง กลางป่าลึกขนาดนี้ ใครที่ไหน เขาจะมาตามถึงได้
เหมือนหูของเขาจะไม่ได้ยินเสียงของพ่อเฒ่าเสียแล้ว เหมือนโดนอำนาจอะไรบางอย่างครอบงำ เขาทำท่าจะลงไปให้ได้ มือหนึ่งของพ่อเฒ่ารั้งแขนเขาไว้ ตาก็ไปเห็นอะไรบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ตรงมุมห้าง มันคือตะขาบหลายสิบตัวกำลังไต่ยั้วเยี้ยเข้ามา พรานเฒ่าตกใจ ขอมีดจะยกขึ้นฟัน แต่ด้วยสังหรณ์บางอย่าง จึงลดมีดลง โอ้ย ข้าเจ็บเหลือเกิน พี่ลงมาหาข้าที พรานหนุ่มได้ยินเสียงภรรยา ก็ยิ่งดิ้นรนจะลงไปให้ได้ ลำพังแค่กำลังของผู้เฒ่า คงไม่อาจต้านทานได้นาน มันเป็นคนหนุ่มเพิ่งออกจากเรือน ใจมันยังไม่ตั้งมั่น อำนาจอย่างอื่นจึงกุมใจมันได้ง่าย กับข้างล่างอย่างเดียวนั้นพอไหว แต่มาสองทางแบบนี้เห็นทีจะไม่รอด หนนี้ชะลอยจะมาพากันตายเสียแล้วกระมัง ท่ามกลางความตึงเครียด และวิตกกังวลของพรานเฒ่า แต่ก็มีเสียงนกตัวหนึ่งมาร้องอยู่บนหัวว่า
ยิงจิ้งจก ยิงจิ้งจก
เสียงนกบอกให้ยิงยอดร่ม คงเป็นจุดอ่อนของมัน มือไวเท่าความคิด ทิ้งแขนจากพรานหนุ่ม ก็คว้าปืนยาวขึ้นประทับบ่า เล็งตรงยอดของร่มไม่รีรอ พรานใหม่ตะกายจากห้างลงไปครึ่งท่อนต้นไม้แล้ว ตะขาบไต่มาถึงแล้ว เปรี้ยง เสียงปืนดังสนั่นหวั่นไหว ทุกอย่างเหมือนจะสงบลง ไม่มีเสียงเรียก ไม่มีเสียงนก ไม่มีตะขาบ ผานหนุ่มไต่ขึ้นห้างมาหน้าเหลือหลา แล้วถามว่า ผมเป็นอะไรไป
เกือบตายไปแล้ว เกือบตายไปแล้วไหมล่ะเอง นอนซะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เองก็จะรู้
รุ่งสางตะวันยก ไก่ป่าขันอยู่เจ้ยแจ้ว สารพัดสัตว์น้อยใหญ่ ส่งเสียงตามวิสัยเป็นปกติ เหมือนอยู่คนละป่ากับเมื่อคืน เหมือนไม่ใช่ป่าเดียวกัน ตรงโคนไม้ใต้ห้าง เสือตัวเท่าวัว นอนตายตัวยาวเหยียด กลางหน้าผากของมัน มีรอยกระสุนเข้าไปฝังใน ขนาดตายแล้ว ยังดูหน้าหวั่นเกรงขาม หากไอ้หนุ่มนี่ลงไปเมื่อคืน คงไม่ใช่แค่มันที่จะตาย
นี่เสือเย็นไงล่ะ
ผานหนุ่มยืนอึ้งกับภาพที่เห็นอยู่ตรงหน้า ทำไมมันถึงกลายร่างเป็นเมียข้า มายืนร้องเรียกได้ล่ะ
มันรู้ว่าเมียเองท้องนะสิ มันรู้จุดอ่อนของเอง มันจึงได้จำแรงร่างเป็นเมียเอง หล่อหลอกเองลงไปให้มันงาบ
ผานเฒ่าพูดจบ ก็นึกขึ้นได้ถึงอะไรบางอย่างที่ค้างคาใจ
ตอนกลางวันเองมัดตอกวนขวาใช่ไหม
ผานเฒ่าถามด้วยความสงสัย ใช่ ใช่ มีอะไรอย่างนั้นหรือพ่อเฒ่า
ตะขาบเมื่อคืนยังไงล่ะ มัดตอกเกี้ยวไปทางขวามักอาถรรพ์ เสือเย็นทำให้ตอกเกี้ยวขวากลายเป็นตะขาบ คนแต่เก่าก่อน จึงให้มัดตอกเกี้ยวซ้าย ดีนะ ที่ข้ายั้งมือไว้ทัน ถ้าฟันตะขาบก็เท่ากับฟันตอก ถ้าตอกผูกห้างขาด เองกับข้าก็คงได้เป็นอาหารของมันตั้งแต่เมื่อคืนแล้วล่ะ เป็นไงทีนี้ เข็ดหรือยังล่ะ อยากจะตามมาดีนัก เจอของดีเลยไหมล่ะ
แค่นี้ยังไม่เข็ดหรอกพ่อเฒ่า ฉันก็อยากจะเก่งเหมือนพ่อเฒ่าบ้าง คราวหน้าขอตามมาอีกนะ
ถ้ามากับเองข้าไม่มาแล้วโว้ยไอ้ตัวซวย ไปไปไป เก็บข้าวเก็บของกลับบ้าน อะไรก็ไม่ได้ยังมาเจอเสือเย็นนี่อีก ฮู้
เมื่อสัมภาระถูกเก็บเรียบร้อย ผานเก่าใหม่ทั้งสองก็เดินทางกลับสู่หมู่บ้าน เรื่องทั้งหมดก็มีอยู่เพียงเท่านี้ ครับ